ครับ สวัสดีครับเด็กๆ พบกันอีกแล้วครับ คณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณนะครับ วันนี้ครูคำนวณนำโจทย์เกี่ยวกับเลขยกกำลังแล้วเป็นการแก้สมการอีกแล้วครับ เพราะเป็นโจทย์ที่ชอบใช้ในการแข่งขันนะครับ ใครที่มีทริคมีเทคนิคคิดได้เร็วก็จะได้คำตอบเร็วครับ เพราะนั้นถ้าเรามีประสบการณ์ในการเห็นเยอะๆครับเด็กๆครับ เราสามารถทำโจทย์นั้นได้อย่างแน่นอน เช่นเดียวกันครับเด็กๆครับ โจทย์วันนี้ครับ แปด ยกกำลัง x เท่ากับ สิบหก ครับ แล้ว x เท่ากับเท่าไร เพราะฉะนั้นโจทย์แบบนี้ x มันเป็นเลขชี้กำลังใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้รูปแบบในการจัดรูปอีกแล้วนะครับ จัดให้เขานะครับมีฐานเหมือนกัน แล้วเราก็เปรียบเทียบเลขชี้กำลังเอามาแก้สมการครับ เพราะฉะนั้นเราเริ่มเลยนะครับ แปด ยกกำลัง x ครับ เราก็ต้องดูว่า แปด ครับจำนวนที่ยกกำลังแล้วได้ แปด นะครับ และก็จำนวนที่ยกกำลังแล้วได้ สิบหก เพราะฉะนั้นต้องเป็นแม่อะไรครับ แม่ สอง นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบดังนี้นะครับ ก็กลายเป็น สอง ยกกำลัง สาม ได้ แปด ครับ ทั้งหมดนี้ยกกำลัง x ครับ เท่ากับ สิบหก ก็คือ สอง คูณกัน สี่ ตัว ก็คือ สอง ยกกำลัง สี่ นั่นเอง หลังจากนั้นครับ ตอนนี้ฐานเขาเกือบจะเหมือนกันแล้ว จะเท่ากันแล้วครับ แต่เราต้องเขี่ยเลขชี้กำลังที่ซ้อนกันแบบนี้ให้นำมาทำไมกันครับ คูณกันครับ เพราะมีสมบัติรองรับนะครับ เพราะนั้น สาม คูณ x นะครับ ก็จะได้ สอง ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ นั่นเองครับ เท่ากับ สอง ยกกำลัง สี่ ตอนนี้ฐานเท่ากันแล้วเราจะพิจารณาเฉพาะตัวเศษได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกพิจารณาเฉพาะตัวเศษนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ ครับ โจทย์ต้องการให้เราหา x ใช่ไหมครับ เราต้องทำให้เหลือ x ตัวเดียวย้ายข้าง สาม จากคูณไปเป็นหาร เพราะฉะนั้นได้ สี่ ส่วน สาม เราได้คำตอบ x แบบง่ายๆนะครับ เด็กๆครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทริคเล็กๆ เอามาช่วยในการแก้สมการได้อย่างดีครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปฝึกฝนกันนะครับ เด็กๆครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวพบกันใน Math Test ต่อไป วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ